Devil of Detail ติดตามรายละเอียดของความผันผวน หลายๆคนนะครับ สอบถามเข้ามาหลังไมค์นะว่าทำไมเมื่อวานนะครับ หลังการประกาศลดอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบายที่เฟดประกาศลดจาก สี่เปอร์เซ็นต์เหลือ สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยทำไมทิศทางของราคาทองคำจึงไม่ดีดตัวขึ้นไป all time high นะ แต่กลับไปดีดตัวในช่วงดึกเมื่อคืนนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาคำตอบด้วยกันนะ ก่อนที่เราจะไปอธิบายในรายละเอียดตรงนี้นะครับ อยากให้ไปลงลึกในประเด็นของปัจจัยเชิงบวกและเชิงลบต่อทิศทางราคาทองคำกันก่อนนะครับ ซึ่งเรานะครับได้ทำตารางเอาไว้ให้แล้วนะอ่ะมาติดตามดูกันก่อน ในส่วนของปัจจัยที่สนับสนุนและกดดันนะครับ กดดันตรงนี้หมายถึงเป็นปัจจัยเชิงลบต่อทิศทางราคาทองคำนะ ปัจจัยหนุนหมายถึงปัจจัยที่ส่งผลให้ทิศทางของราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นครับอ่ะมาติดตามกันในประเด็นแรกเลย นโยบายการเงินของเฟดนะครับหรืออัตราดอกเบี้ยที่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบายแน่นอน ปัจจัยนี้เป็นปัจจัยหนุนให้ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้น แต่หลายๆคนสงสัยมากเลย ในประเด็นนี้เองครับทำไมจึงไม่เกิดเหตุการณ์ที่ราคาปรับตัวขึ้นไป all time high ในช่วงการประกาศอัตราดอกเบี้ย มันมีสิ่งหนึ่งที่ต้องอธิบายทุกท่านไว้ครับ เราเรียกสิ่งนี้ว่า price in นะ price in คือการรับรู้หรือการซึมซับราคาไปก่อนแล้วครับ จริงๆ การปรับลดอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบายของเฟดเนี่ยเป็นไปตามระบบระเบียบเป็นขั้นเป็นตอนเนาะ โดยที่คุณเจอโรมพาเวลในฐานะประธานธนาคารกลางธนาคารสหรัฐเนี่ยเขาก็มีการแจ้งและมีการเปรยไว้ในเดือนที่แล้ว แสดงว่าจริงๆ ตลาดรับรู้ไปตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วถูกไหมแล้วมีการประกาศในเมื่อประกาศเป็นไปตามที่คาดการณ์ราคารับรู้อยู่แล้ว การปรับตัวจึงไม่ได้สูงมากนักนะครับ